เก้าเดือนนี่ครับผม
แปดเก้าเดือน
ครับผม
อ๋อเป็นพอพันธุ์เนาะ
ครับผมสายดำผู้พ่านผสมกับ กับดูล็อกครับผม
ครับโอ้ดำผู้พาดผสม
ลูก ครับผมลูกอยู่นี่ได้เก้าตัวแต่ว่าแม่มันจริงๆแล้วได้สิบห้าตัว
ครับ
เหยียบลูกตาย
โอ้เหยียบลงตายอีก
ตัวนี้สิรู้สึกว่าสิ อ้วนเนี่ย
อืม
เพิ่ง
โอ้อันนี้กับพันธุ์เดียวกันป่ะครับนี่
เป็นบ้ามันด้วยกันครับตัวนี้
บามันที่กัน
ครับผม
โอ
ลูก้สาวของพริกแดง
ครับ
อุ้ยครับผม
บิ๊กอุย
ครับผม
โอ้
อันนี้
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับแนะนำตัวเนี่ยครับผม
ผมเองชื่อนายกฤษณะอาจพรมครับผมชื่อเล่นชื่อว่าแผนครับผม
ครับพี่แผนเอ่อพิกัดอยู่นี่คืออยู่ไสครับ
พิกัดอยู่นี่คือบ้านหนองย่าง หมู่ที่สองตำบลบ่อพันขันอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
ครับพี่แผนเอ่อตอนนี้พี่แผนเฮ็ดอหย่างอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้ผม รับราชการอยู่ครับผมของเงินส่วนท้องถิ่นครับผมของงานเห็นงานโยบตครับผม
ครับ อ๋ออบตนี่คืออยู่ไสครับ
อยู่ตำบลบ่อพันขันเท่านี้แหละครับผมอยู่อบตบ่อพันขันครับผม
อ๋อมาที่นี่พี่แผนตอนนี้พี่แผนเฮ็ดเกษตรผสมผสานมั้ยครับ
แม่นครับผมเฮ็ด หลากหลาย
หลากหลาย
ครับผม
คือมีอย่างแน่ครับ
หนึ่งคือผมเลี้ยงหมูขาว
ครับ
หมู หมูขาวเท่านี้แหละครับผมเพาะพันธุ์ลูกขาย
อืม
สองเป็นหมูป่า สามเลี้ยงเลี้ยงงัว
ครับ
สี่เลี้ยงไข่เลี้ยงไก่ไข่
ครับ
ครับผมแล้วก็มีเสริมด้วยปลาดุก
อืมเลี้ยงปลาน้ำ
ปลาเข็งน้ำครับผมครับครับครับ
อ๋อ ครับเดี๋ยวกะเดี๋ยวให้พี่แผนพาชมนะครับเนาะ
ครับผมครับครับครับ
ว่าว่ามีอย่างแน่ครับเอ่อบัดที่นี่อยู่อยู่ทางหลังพี่แผนนี่คือเป็นเป็นเป็นหมูป่าครับอยู่นี่
แม่นครับผมคอกหมูป่าครับผม
มันมีจากสายพันธุ์ครับอยู่นี่
อยู่ข้างหลัง อยู่นี่มีแค่สองสายครับผมอยู่นี่สองสายพอพอผมผมสิเป็นพอของหมูป่า
สองสายพันธุ์ ของนี่คือคือเป็นพันธุ์อย่างครับ
เป็นพันธุ์หมูป่าครับผมผสมแต่ว่าเลือดว่าท่านได้เต็มร้อยครับเลือดประมาณอยู่เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับผม
อ๋อเป็นเรือผสมอยู่
ครับเป็นยังเลือดเป็นเลือดผสมอยู่
อัน
พอพันธุ์ครับ
พอพอพันธุ์
แม่นครับเป็นพอพันธุ์
อืม
อืม
ตัวนี้จักเดือนเหรอครับตัวนี้
ตัวนี้อายุประมาณ ยังไม่ทันถึงปีครับผมประมาณอยู่แปดเก้าเดือนนี่ครับผม
แปดเก้าเดือน
ครับผม
อ๋อเป็นพอพันธุ์เนาะ
ครับผมเป็นพอพันธุ์
อ่ะอ่ะอันนี้คอกที่สอง
ข้อที่สองเป็นแม่ครับผมสายดำผู้พ่านครับผมแม่
โอ้ดำผู้พัน
ครับผมครับ
ตัวเมียเนาะ
แม่นครับเป็นแม่พันธุ์
อืม
อ่าเพิ่งได้อยู่สองสองท้อง
ครับ
ครับผม
ก็คือของเฮาก็ก็คือเฮ็ดบ่ใหญ่เนาะ
คอก คอกบ้านๆครับผมบ้านๆมาอยู่ค่าบ้านเท่านี่แหละครับผม
ก็เอาไม้ยูคา เขต
เอ่อครับผมมุ่งหลังคาสังกะสี
ก็ประมาณ คอกหนึ่งก็ประมาณเม็ดหนึ่งถึงสองเม็ดเนาะครับ
คอกกว้างประมาณอยู่ เมตรห้าสิบ
ครับ
ยาวอยู่ประมาณอยู่สองเมตรครับผมคอก
อืม
ครับผม
หลังคาก็เป็นสังกะสีธรรมดา
หลังคาสังกะสีเขาธรรมดาเนี่ยละโค้งเป็นมายุค่า
อืม
ครับเอาง่ายๆครับผมลดต้นทุนจังหน่อย
ครับ อันนี้พันธุ์ยังครับตัวนี้
เออ ตัวนี้เป็น เหมยเหมยซ่านผสมดูล็อกครับสายพันธุ์เขาพอพอเป็นพอดูดูล็อก
อืม ครับ
แม่เป็นแม่เหมยซ่านเลือดร้อยครับผม
อ๋อ
ครับผม
ตัวนี้ได้จักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้ เป็นแม่พันธุ์เลยนะครับได้สองได้สองคอกนะครับแม่นี่อันนี้เพิ่งย่านมมันเลยรู้สึกว่ามันจะผอมแน่จังหน่อยเพิ่งได้ขายลูกมันออกไปแบ่งขายลูกออกไป
โอ้ได้สองคอกแล้ว อ๋อ ครับ
ครับผม
อืมอันนี้คอกที่สาม
ลูกลูกคอกสุดท้ายนี่ได้สิบเอ็ดตัวครับผม
โอ้สิบเอ็ดตัวเลย
ครับพอดีหมามาลอยจะกัดไปตัวหนึ่ง
<laughs> เลยเหลือสิบตัว
เหลือ ได้เหลือสิบตัว
ตัวนี้คือมีคนมารับไปแล้ว
<laughs> มีคนไปรับไปแล้วครับผม
โอ้
เออ มีคนรับไปแล้ว
ของนี้ยังไม่มีเนาะ
นี่แหละครับคอกคอกเลี้ยงลูกเพิ่น
อ๋อเป็น
อ่าเพิ่นเพิ่น
ก็คือเป็นของอนุบาล
แมนของนบาลเพิ่นเพิ่นเพิ่นรับไปแล้วรับมือขึ้นนี่ครับผม
โอ้
อืม
อันนี้คือลูกมันมาครับตัวนี้
ตัวนี้เป็น แม่พันธุ์ไว้เสริมทับครับผมเลี้ยง เลี้ยงน้อยไว้เป็นลูกของตัวของดำผู้พ่านตัวนั้นครับนี่สายดำผู้พ่านผสมกับ
อืม
กับดูล็อกครับผม
ครับโอ้ดำผู้พาดผสม
ลูก ครับผมลูกลูกเพิ่น
อืม
ครับผมเลี้ยงไว้ถ้าเป็นแม่พันธุ์ครับผม
ครับ
ครับ
ในคอกสุดท้าย
คอกสุดท้ายนี่คือเหมย เหมยดูล็อกครับผม
อันนี้มือดูล็อก โอ้ตัวใหญ่เลยตัวนี้
หู้ครับหู้หู้ครับผม
อ๋อ
บายได้ครับผมอืม
อันนี้เป็นแม่พันธุ์ป่ะครับตัวนี้
เป็นแม่พันธุ์ครับผม
ครับ
ลูกดกครับซ้ายนี่
ตัวนี้ให้ให้สูงสุดเท่าไหร่ครับลูก
ให้สูงสุดอยู่สิบสิบสองแต้มอยู่ครับ
โอ้
แต่แม่แต่แม่เขาเนี่ยให้ให้สูงสุดอยู่ยี่สิบสามตัว
ครับ
แม่เขาที่ผมไปเอามาครับผม
อืม
จากอาจารย์ยุบันขีกิ่งครับผม
ปันจีกิ้ง
ครับทางละ ทางกิ่งศิลาลาดป่ะครับ
ครับ
ทางผลเหรอครับไปเอามาจากอาจารย์เพิ่น
โอ้ อันนี้ก็จะเป็นขอกเนาะ
ครับผมของง่ายๆครับผม
ขอกของอาหารก็คือง่ายๆเนาะเป็นห้ำ
หัวอาหารผมใส่ห้ำห้ำผสมกับอาหารอยู่น้อยหนึ่งครับผม
ครับ
อันเลี้ยงเลี้ยงแบบง่ายเพราะว่าผมบ่ค่อยมีเวลา
ครับ
อ่าผมเป็นคน ไปทำงาน ช่วงเช้าจังได้เขามาเบิงกับช่วงแลงได้เขามาเบิงครับผมเลยเลี้ยงไงแบบง่ายๆใส่อาหารใส่แบบห้ำผสมซื่อตักให้
ครับ อืม
ตัวละถ้วยครับผมง่ายๆยามมื้อเช้าเขามาเอาให้ผสมน้ำน้อยนึงครับผมเลี้ยงง่ายๆครับผม
ครับ ครับ
เพื่อประหยัดเวลาเฮา
อืม
ครับ
ก็คือหมูป่าเฮาอยู่นี่เฮาก็ขายลูกเนาะ
แม่นครับผสม
ขายลูก
ผสมขายลูกครับผมขายลูก
ของเฮานี่ขายขายประมาณตัวเท่าไหร่ครับ
คันตัวตัวน้อยๆเลี้ยงยานมนี่ขายตัวละหกร้อยครับผม
ลูกมัน ตัวหกร้อย
แม่นครับผม
ยานมนี่คือจักเดือนครับ
ยานมประมาณอยู่เดือนเดือนเดือนน้อยๆเนี่ยครับผม
ครับ
ครับผม
คือยานมเราสามารถปล่อยออกขายได้
แม่น ครับเดือนสิบมื้อครับผมขายปล่อยได้ครับ
ครับผู้ใดสนใจก็คือสามารถมาสั่งจองได้เนาะ
สามารถสั่งจองได้ครับผม
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปเบิ้งเอ่อหมู อีกคอกนึง
ครับผมไปมือหมูอีกคอกหนึ่งครับ
ครับครับ อันนี้ก็คืออีกคอกนึง
ครับ หมูขาวบ้านเฮานี่แหละครับผม
หมูขาวบ้านเฮาเลย
หมูขุนครับผมแต่ว่าเลี้ยงผมดวงเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์
ครับโอ้นี่เพิ่งออกลูกนะครับนี่
แม่ฮันครับเพิ่งออกลูก
อืมจักตัวครับอยู่นี่
อยู่นี่ได้เก้าตัวแต่ว่าแม่มันจริงๆเราได้สิบห้าตัว
ครับ
เหยียบลูกตาย
โอ้เหยียบลูกตายอีก
<laughs>
อันนี้ก็ขายลูกคือกัน
อันนี้ขายลูกครับเพาะขายลูก
โอ้ขายจังไดครับลูกหมูขาว
ขายลูกมันเริ่มต้นอยู่นี่ราคามันสูงนะครับเริ่มต้นอยู่ พันเจ็ดครับผม
ลูกมันพันเจ็ด
ครับผม พันเจ็ด
อืม ก็มีอยู่สองตัวเนาะ
ครับพันเจ็ดถึงสองพันครับผม
ครับ
ตามสภาพครับผม
อ๋อ
คันคันได้คุ้นคันได้คุ้นให้แน่คันได้เลี้ยงหัวอาหารให้แน่ก็อยู่สิอยู่ประมาณอยู่สองพัน
ครับ โอ้ตัวนี้ก็หลายตัวนี้ลูกตัวนี้
ตัวนี้อยู่สิบสองตัวครับผมลูกแม่นี่
สิบสิบสองตัว
ครับผม
โอ้ อันนี้หิวนมเลย
แม่ก็ใส่ให้นมลูกครับ
อืม โอ้หิวนมยางคักเลย
<laughs> ตัวนี้สิรู้สึกว่าสิ อ้วนเนี่ย
อืม
พึ่งตัวนี้พึ่งได้ สิบมือ แม่นี่
เพิ่งคลอดได้สิบมื้อ
พึ่งคลอดได้สิบมือ
ครับ อืมก็คือมีสองตัวเนาะ
มีทั้งหมดอยู่สามตัวแม่หนึ่งเป็นทองว่างครับผม
ครับ โอ้มีสามตัว
แม่นครับผม
แม่หนึ่งกระทองบ้าง
ครับ
บ่ได้สนใจก็คือสามารถมา
สนใจ
จองได้
สามารถสั่งจองได้ครับผม
ครับก็
ยันยันแต่ไม่มีหมูให้
<laughs> ครับครับ เดี๋ยวเราไปเบิ้งอีกหม่องนึง
ครับผม
เป็นไก่เนาะ
ครับผมครับครับ
เป็นไก่ไก่นี่ก็คือไก่อย่างไก่ไข่
เป็นไก่ไก่ไข่ครับผมไก่ไข่
ครับเดี๋ยวตามพี่แผนเลยครับ ไก่ไข่ อันนี้ก็คือคอกไก่ไข่
ครับผม
โอ้จักตัวครับอยู่นี่
อยู่นี่อยู่ประมาณอยู่ ยี่สิบนี่แหละครับผม
ยี่สิบตัว
ครับผม
อืมอันนี้เลี้ยงโดนไหมครับอยู่นี่
อันนี้เลี้ยงได้ โอ้จำไม่ได้ประมาณห้าหกเดือนแล้วครับเลี้ยงอยู่นี่เพราะว่าซื้อ
อืมก็คือเขาเก็บไก่ไข่ขายเนาะครับเนาะ
ครับผมเขาซื้อเขาซื้อไก่ที่ที่มันพร้อมสิไข่มากครับผม
ครับ
เออแล้วก็มาเลี้ยงอยู่น้ำเฮาประมาณอยู่ ประมาณเดือนหนึ่งก็ก็เริ่มไข่แล้วครับ
ครับ
ครับผมพอดีตัวนี้ว่าสิเฮ็ดให้มันเป็น ไล่ไล่ได้เป็นมือตัวนี้
ครับ อืมข้างในเป็นคอกเขาเนาะ
ข้างในเป็นคอเขาครับง่ายๆครับผม
เป็นคอกง่ายๆเลย ก็มีหมองเอ่อกินน้ำหมองใส่น้ำให้เขากิน
ครับ น้ำแบบอัตโนมัติครับผม
อ๋ออันนี้คือเป็นหมองหมองนี่เนาะ
ครับผม
เขาสีกินน้ำหมองนี้เลย
ครับผม
อ๋อ
อาหารหมด
อันนี้ก็เป็นคอกให้เขา
เป็นหมองหมองนอนครับผม
มองพักมองโยมองนอนไก่
ครับนี่ไข่
โอ้นี่ โอ้นี่ไข่นี่เลย
<laughs>
โอ้มองมองเข้าไข่นะครับท่านผู้ชม อืมไข่ไก่
ง่ายๆครับเฮ็ดง่ายๆ ไก่ เป็นไก่อารมณ์ดีบ่เขาว่า
ครับ
แบบปล่อยบ่ได้ขัง
<laughs> แบบปล่อยให้เขาบ่เครียด
ให้เขาบ่เครียด
ครับแต่ว่าอันนี้เฮาอันนี้ก็คอกนึงนะครับ
แม่นครับตะกี้ผมเลี้ยงอยู่สองคอก
อืม
พอดีมันช่วงว่าหันมันฝนตก
ครับ
แล้วไก่มันรู้สึกว่าสิ เป็นเป็นเป็นโรคเป็นไข้ผมเลยแยกออกมา
อืม
อ่าครับผม
ก็ได้แยกออก
แม่นครับช่วงนี้คอกคอกนี้ไข่คอกนี้มันไก่ป่วยแน่
ครับไก่ยังครับตัวนี้
<laughs> อันนี้เป็นไก่พันธุ์
ไก่แจ่วะเพิ่น
เขาเอิ้น ไก่อย่างไก่หยองโปแลนด์บ่ครับผมไก่โปแลนด์ครับผม
อืม ครับ
เออเป็นสายพันธุ์โปแลนด์ไก่สวยงามครับผม
โอ้ ครับอันนี้ซื้อมาเลี้ยงมาครับตัวนี้
อันนี้ซื้อมาเลี้ยง
ครับ
ครับผม
โอ้
ว่าสิเพาะพันธุ์ขายนั่นแหละ
ครับ
<laughs> มาหัน
แต่ตัวหนึ่งนี่ต้องเป็นราคาไหมครับ
ตัวนึงเป็นราคาอยู่ครับ อืม
อืม นี่ครับมีสองคอกเนาะ
ครับผม
แยก อนาคตข้างหน้าก็คือก็สิให้มันเต็มคอกเลย
แม่นครับ
อันนี้ก็คือ
แต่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 ผมว่าสิปรับเปลี่ยนตัวนี้เป็นการเลี้ยงเป็ดบาร์บอรี่คอกนี่สิเป็นการเลี้ยงไก่
อ๋อ ครับ
ครับผม
ก็คือเฮ็ดคอกเอากระเบื้องล้อมเลยกันกันหยังกันศัตรู
ครับผมกันหมาน้ำเนี่ย
กันหมากันสุยางเนาะ
ครับผมเออ
นี่ครับอันนี้คือเป็นไก่ เดี๋ยวเราไปเบิ้ง งัว โอ้สุดแนวเนาะเรียกสุดแนวเลยเนาะ
<laughs> พอได้เบิ่งพอได้เบิ่ง
เดี๋ยวไปเบิ้งงัว ครับ
มามามา ถูกไหม
อันนี้อันนี้พันธุ์ยังครับนี่ตัวนี้
อันนี้ เลือดกระทบครับผม
อืม
ฮินดูบาซินผสมกับบามันครับผมเป็น้
โอ
พันธุ์เลือดกระทบ
อันนี้เป็น เป็นแม่พันธุ์เลย
เป็นแม่พันธุ์หลักครับผมอยู่คอกครับผม
ครับ อันนี้เปิดราคาป่ะเนี่ยตัวนี้ขาขาย เปิดอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ห่วยเห็นว่าเว้ายากกินแล้วเนาะ ผู้มันมากเนาะถ้าคันเปิดก็จะเปิดต้องสูงอยู่
<laughs> ครับ ครับ
ไว้คันสิขายกับปล่อย
เอาเอาลองเปิดลองเปิดเบิ้งครับตัวนี้
ลองลองเปิดเบิ่งบ่
แม่นเปิดเบิ้งตัวนี้สิอันผู้ใดสนใจก็คือจังมาต่อราคากันเนาะ
อยู่ในราคาแสนหาครับผม
แสนหาเนาะเปิดไป อ่าตัวนี้ครับสวยงามครับตัวนี้
<laughs> ตัวนี้ ผสม เค เอ หกแปดไปครับผม
อืม
ใกล้สิคลอดแล้วครับท้องเก้าเดือนแล้วครับเออแปดแปดเดือนแล้วครับ
แปดเดือน
ครับผมใกล้คลอดแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวให้เบิ้งลุกนะครับ ลักษณะรูปทรงนะครับ เนี่ยครับ โอ้ถือว่างามเลยเนาะตัวนี้เนาะ
งามครับงาม
งามรูปทรงสวยงามเลย นี่ครับแสนหาเด้อผู้ใดสนใจ นะครับ สามารถโทรมาสอบถามพี่แผนได้นะครับตัวนี้เปิดไว้เลย อ่านเบ้าถือข้อกันกับ
ลดได้ครับลดได้
ลดได้ครับลดได้ ตัวนี้ อันนี้ตัวแรกนะครับเนาะ แล้วเบิ่งตัวที่สองอ่าตัวกินยาก้อนก็ได้ครับนี่ตัวนี้ ตัวนี้พันธุ์เดียวกันไหมครับตัวพันธุ์ยังครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นบ้าบ้านครับผม
โอ้ตัวนี้บามันเลย
ครับผมตัวนี้เป็น งัว เอฟ เอฟ หนึ่งเหรอครับตัวนี้
เอฟ หนึ่ง
ครับผมได้ สามปีสิเขาสี่ปีแล้วครับ
โอ้สามปี
แม่นครับ เพิ่ง ลูกลูกที่สองครับลูกตัวที่สอง
ครับ ตัวนี้เปิดเปิดอยู่เท่าไหรครับพี่แผน
ตัวนี้ว่าอยากเปิดได้ครับตัวนี้อยากเลี้ยงเป็นแม่แม่พันธุ์อยู่ครับ
ตัวนี้ โอ้ยเป็นแม่พันธุ์
ครับผมพอดีเดี๋ยวนี้
อ๋อ
นี่ลูกสาวครับผมลูกสาวของ บี แอล โรเจอร์ครับผม
โอ้นี่ลูกเขา
ของวิไลฟาร์ม
ครับ
เป็นตัวแม่
อืม ดูเขาเลย ตัวน้อยๆนี่ก็บ้านเปิดเนาะ
บอครับบอบอเอาไว้เอาไว้เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ต่อไปก่อนครับ
เอาไว้เป็นพันกัน ครับ โอ้งามเลย
ครับผม
นี่ครับ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งของนี่ อันนี้พันธุ์เดียวกันป่ะครับบามัน
แม่นครับพันพันบามันบ้านเฮาเนี่ยครับผม
บามันอันนี้ลูกลูกเขา
ครับผม ตัวนี้ลูกของเขาครับผม
โอ้ งามเลย
ลูกเขาเป็นลูกของอันไมเคิลวิไลฟาร์มครับผม
ครับ
ลูกเป็นลูกตัวเถิกครับ
อืม ตัวนี้อายุเท่าไรแล้วครับตัวนี้
เนี่ย ตัวนี้อายุได้ มันคลอด เดือนเมษาไหมครับตัวนี้
อืม
อ่าเมษา
ได้สามเดือนแล้ว
ครับผมประมาณในสามเดือนครับ
ครับอันนี้ก็เป็นแม่เขาเนาะ
เถิกเขา แม่นครับ
โอ้งามเลยตัวนี้เปิดป่ะครับนี่ตัวนี้ ราคา
เก็บไว้ก่อนครับผม
เก็บไว้ก่อนเนาะตัวนี้
เก็บเก็บไว้ก่อนเก็บไว้แต่เป็นแม่คอกก่อน
อืมแม่คอก่อน
ครับผม คันใดราคาบอกว่าถือแล้วคันสูงสูง
<laughs> เดี๋ยวคุณไว้ก่อนเนาะ
แม่นครับคุณจะน้อยก่อน
คุณไว้จังน้อยก่อน
ครับผสม
ถ้าขันสนใจมาอีหลีก็โทรหาเลย
จัง จังโทรหาจังเขามาเบิ้งครับผม
ครับเขาเบิ่งได้
จังเขามาเบิ้งได้
ครับ นี่ อันนี้เป็นเป็นพันธุ์ยังครับขาวๆเนี่ย
อันนี้บามันคือกันครับ
อู้บามัน
เอ่อตะไล เอ่อซื้อเพิ่นซื้อดอกลัก
โอ้ดอกหลัก
สวมออกมาแล้วลูกมันเลยเป็นเป็นด่าง
อืม
ครับผมเขาบ่คอยมัก
ครับ
พี่รู้สึกว่าพี่เป็นคนที่ชอบจังหน่อย
อืม
สายแปลกๆจังหน่อย
แปลกผมว่าแปลกอยู่เนาะ
ก็เลยอยาก เอาเก็บไว้
ครับ
ครับผม เออพ่อไปเป็น เป็นแม่พันธุ์ประจำคอก
ครับ
เป็นคล้ายๆเขาเอิ่นเป็นงัวแฟนซี่ไหม
อืม
ครับผมงัวแฟนซี่
ก็สิหาหายากบางอย่างอยู่เนาะ
มันสิหาหาเทียมันหาเบิ่งยากนะ
หาบางอย่าง อนาคตข้างหน้าเมื่อเนี่ยเด้ผมว่า
แม่นครับ
ราคาอาจจะดีดขึ้น ตัวนี้ก็เก็บไว้เนาะตัวนี้
ตัวนี้เก็บไว้เลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ประจำคอกก่อนครับเออแต่ว่าคันราคาในราคากันกับบอกว่าถือคือกันละมื้อนี้เออว่าจะคุยกันถือข้อ
โอ้ ครับ อืม อืมโอ้อันนี้กับพันธุ์เดียวกันป่ะครับนี่
เป็นบ้ามันคือกันครับตัวนี้
บามันคือกัน
ครับผม
โอ้
ลูกสาวของพริกแดง
ครับ
แม่แม่เพิ่นตายตั้งแต่น้อย
อืม
ก็เลยเลี้ยงนมป๋องมา
ครับ
เลี้ยงเลี้ยงนมผองผงด้วยนี่เลี้ยงนมข้น
ครับ
ครับผม
ตัวนี้เก็บไว้บ่นี่ตัวนี้
เก็บไว้ครับ
โอ้บ้านได้ปล่อยเนาะ
เลี้ยง ครับผมพอดีเจ้าของเลี้ยงมันมาแตะหน่อยเลี้ยงมาแตะออก
ครับ อู้งามเลยตัวนี้
แม่ตายครับผมแม่เนี่ย
อืม
ลูกพริกแดง
ครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ให้ราคางามก็ก็อาจจะอดใจบ่ไหว
<laughs> ผสมแล้วครับตัวนี้
โอ้ผสมเรียบร้อยแล้ว
ครับผสมในสองเดือน
โอ้จะได้ติดแล้วมั้ยนี่ มีลูกแล้ว
นานานาสิพันครับแต่ว่าพระท่าน พระท่านประกันติดแต่ว่านานาสิพันเพราะว่ามันนิ่งมันอ้วนไหม
ครับ ครับ อืม
ครับผม
สมบูรณ์เลยโอ้งามครับ
ครับ
งามเลยตัวนี้ อันนี้ก็ได้เป็นบ่อปลาดุกเนาะ
ครับผม
โอ้เลี้ยงเลี้ยงแหนแดงพร้อม
อย่างนี้แดงครับไว้แต่ให้ไก่ไข่
อืม
ครับผมย่ามนั่นกับผสมลดอาหารลดต้นทุน
ครับ
ครับผมให้ไก่ไข่
อืม ปลาดุกตัวนี้อันนี้พันธุ์ยังครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นบิ๊กอุยครับผม
บิ๊กอุย
ครับผม
โอ้
อันนี้พันธุ์บิ๊กอุย
ได้จักตัวครับอยู่บ่อนี่
บ่อนี่ประมาณพันโตครับ
พันตัว
เมียนครับ
โอ้ได้จักเดือนเหรอครับ
ตัวนี้ได้อยู่ประมาณ เดือนหนึ่งนี่แหละครับผม
เดือนหนึ่ง
เมียนครับผม
ปกติแล้วปลาก็จะประมาณสามเดือนเนาะ
ประมาณสามเดือนได้ขายครับผม
จับขาย อืม อันนี้เขาเลี้ยงมาเคยเคยได้ขายไปครับตัวนี้
ได้ขายนี่เป็น เป็นบ่อที่สามนี่ครับเลี้ยง
โอ้บ่อที่สาม
เมียนครับ ขายปลาแพงเด้
ครับ
ขายกิโลหกสิบบาทให้ไทบ้านได้กิน
ขายกิโลละหกสิบบาท
เมียนครับกิโลละหกสิบบาท
อ๋อ ขันตามตลาดก็สิกิโลเจ็ดสิบเนาะ
ครับ
มันบ้านบ้านบ้านเท่ากับหกสิบ ไปเบิ่งบ่อปลาเข็ง นี่บ่อปลาเข็ง โอ้ตัวนี้จักตัวครับบ่อปลาเข็งอยู่นี่
ปลาเข็งตัวนี้ลงประมาณอยู่หกร้อยตัว
หกร้อยตัว
แต่ว่าก็สิเหลือแต่ปลาดุกดอกคือ
ครับ
เพราะว่าปลาเข็งมันบ่ค่อยขึ้นมาหามัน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 บ่ค่อยมากิน
ครับ
เออ
ก็มีปลาดุกน้ำน้อยอยู่เนี่ยเนาะ
ครับผสมผสานปลาดุก
อืม
ลองลองเบิ่งครับผมมันสิใหญ่บ่
ครับ
ครับผมแต่ส่วนมากมีแต่ปลาดุกลอยกินอาหารไปหมด
<laughs> ปลาเค็งไม่ได้กิน
ปลาเข็งบ่ค่อยได้กิน
ครับก็เป็นผสมผสานไปเลยเนาะ
ผสมผสานครับผม
อ่าก็มีสองบ่อ ก็มีบางทีก็จะเป็นปลูกไอ้กระทกลก
กระทกโลกครับผม
โอ้ อันนี้เป็นเป็นแปลงเขาเขาครับ
อัน อันนี้อันนี้เป็นแปลงแปลงหญ้าครับผม
อ๋อแปลงใหญ่งัว
แปลงหญ้าให้งัวแปลงหญ้าแพงโกลาครับผม
โอ้แพงโกล่าโอ้ หญ้าแพงโกล่า
แมนแมนครับผม
โอ้ หญ้าแพงโกล่าเนาะ อันนี้ก็สิกระทกลกเนาะ โอ้เป็นหน่วยเหรอ นี่ อันนี้คือสุกแล้วเนาะนี่เนาะ
<laughs> ครับผม
มันกระทกลก เต็มเลย ออกดอกออกหน่วย
ระวังนะขึ้นเทิงเออขึ้นเทิงเอา
กระทกข้างกระทกลก โอ้เต็มเลย ครับพี่แผนครับ สำหรับเกษตรกรผู้ที่เพิ่นสนใจนะครับอยากสิมาซื้อบ่ว่าจะเป็นลูกหมูป่าหมูบ้านเนาะไข่ไก่นะครับแล้วก็ที่สำคัญงัว งัวพันธุ์เฮาเนาะ แล้วก็มีปลาน้ำปลาดุก
ครับผม
นะครับเดี๋ยวให้พี่แผนฝากนะครับว่าช่องทางการติดตามสามารถติดตามได้ทางไหนแน่พิกัดอยู่หม่องใดครับผม
ครับผมท่านผู้ใดสนใจนะครับเนาะอยากได้หมูป่า อยากได้ ปลาอยากได้งัว หรือจะได้ หมูขาวเพื่อสิบขุน อ่าติดตามได้ทางของผมก็ บ่มี อย่างมาไม่คือครับคือโทรศัพท์มาหาได้เลยศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
สองหกสอง สองห้าห้าศูนย์ครับผม
ครับ
อ่าแล้วขันเสียไปจากมา พบอยากมาพ้อกันก็คือมาได้ที่ บ้านหนองย่างหมู่ที่สองตำบลบ่อพันขันอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
ครับก็คือก็โทรมาก่อนเนาะ
ครับโทรมาก่อนได้เลยครับผม
โทรโทรมาก่อนครับก็สิได้ พูดคุยกันเนาะ
ครับผมครับ
ว่าเป็นจังไดผู้ใดอยากสนใจอิหยังก็คือโทรมาสอบถามพี่แผนได้ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่แผนหลายๆครับครับที่มาให้เยี่ยมชมครับผม
ครับผมขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ